ข่าวด่วนครับทุกคน เช้านี้ที่บางแสนนะครับ แล้วก็มาคุยกับทุกคนกันแบบบรรยากาศสบายๆนะครับ ต้องบอกว่าโอ้โหเมื่อคืนนี้แชทแตกมากๆสำหรับช่องของอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ ซึ่ง โอ้โหเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยเนี่ยถือว่าดังไกลมากๆนะครับ ตอนนี้ก็คือมีนะครับชาวต่างชาติเนี่ยเอาไปเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาไปเต้น แล้วก็เอาไปวิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ ทุกคนต้องบอกว่า เอิ้นฮักนางเอกน้อยเนี่ยเมื่อวานนี้ติดหนึ่งในมาแรงหนึ่งวัน อันนี้ก็กำลังจะทะยานสู่ สอง ล้านวิวแล้วนะครับอ่ะวันนี้พูดไปก่อนได้เลยว่า หนึ่ง วัน สอง ล้านวิวนะครับ ต้องบอกว่าช่องที่เอาไปทำนะครับทุกคนเอาไปเหมือนกับว่าอ่า เอาไปเหมือนกับ recap อ่าเหมือนที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสนี้แหละได้มีการ recap นะครับ ก็จะเป็นช่องนะครับที่สะกดด้วย A F R O S Y S นะครับซึ่งเป็นผู้หญิงต่างชาตินะครับทุกคนได้ออกมาแบบว่า เต้นนะครับ แล้วก็เรียก พูดถึงนะครับเกี่ยวกับเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย แล้วก็ชื่นชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่าเป็นแบบเพลงวัฒนธรรมไทยนะครับ แล้วเขาก็ได้มีการแบบโยกย้ายส่ายสะโพกไปด้วยนะกับเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย ซึ่งเป็นโมเมนต์ที่แบบว่าน่ารักน่ารักมากนะครับ ทุกคนก็เมื่อวานนี้นะครับทำเอาแบบวิวของช่องนี้นะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าวิวขึ้นหนักมาก หลังจากที่พากันได้กดไลค์กดแชร์กันนะครับ ทุกคนก็เป็นโมเมนต์น่ารักครับทุกคนถือได้ว่าโกอินเตอร์เลยก็ว่าได้สำหรับเอิ้นฮักนางเอกน้อย ด้วยกระแสที่มันมาหนึ่งในมาแรงนะครับ แล้วเราก็ไปส่องไลฟ์สไตล์ของช่องนี้ เขาก็จะเอาอะไรที่มันเป็นไวรัลจริงๆเนี่ยในโลกโซเชียลไปวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกับว่า ไปพูดในเรื่องราวที่มันดีๆนะครับนะไปเหมือนกับเมาส์กันอะไรเงี้ยว่าทำไมคนไทยตรงเนี้ยทำไมหนังไทยอย่างสัปเหร่อเนี่ยทำไมถึงดัง นะครับ และเขาก็ได้เอาเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยนี่แหละไปวิพากษ์วิจารณ์ไปเหมือนกับว่าไปพูดคุยกันเมาส์มอยกันนะครับในช่องของเขานะเออถ้าอิ่มข่าวกระแสพูดภาษาอังกฤษเก่งๆเนี่ยเดี๋ยวจะมาแปลให้ทุกคนได้ฟังกันนะ ต้องบอกว่าเขาก็พูดถึงเกี่ยวกับวัฒนธรรมเนาะของ ของคนไทยนะครับว่าอุ๋งอิงเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่สุดยอดเลยประมาณนี้นะครับนะอีกช่องหนึ่งครับนั่นก็คือช่อง จี วัน ครับ สะกดด้วย J W E นะครับแล้วก็ V A N เนาะ นะครับอ่านว่า จี วัน หรือ จี วัน นะครับทุกคนก็โอ้โหได้มีการลงคลิปวิดีโออุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็เขาเขียนไว้ว่า Thai is so good นะครับซึ่งก็แปลว่าโอ้โหมันดีจริงๆนะประเทศไทยเนี่ยนะครับเราต้องบอกว่าอุ๋งอิงเนี่ย ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ก็คือทั้งสองช่องนะครับเขาก็ได้มีการชื่นชมว่าอุ๋งอิงเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์เนาะของประเทศไทย แล้วก็ถ้าไม่แรงจริงถ้าไม่ปังจริงสองช่องนี้เขาไม่มาพูดถึงนะครับทุกคนเนาะ ปังมากโกอินเตอร์แล้วสำหรับเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้เนี่ย คือยังไม่ได้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะสำหรับเอิ้นฮักนางเอกน้อยแล้วเราก็มาลุ้นกันว่าจะสองล้านแตกหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้อันนี้คือกี่ชั่วโมงแล้วนี่ไม่ทราบนะครับนะคือเราไปรอลุ้นกันนะครับวันนี้ก็มาพูดคุยกันนะครับทุกคนเนาะวันนี้โอ้โห คือบอสโจเนี่ย เลือกปล่อยเพลงที่ วันดีมากๆซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันของการประกวดนางงามนะฮะถ้าปล่อยวันนี้เนี่ยโอ้โหคิดว่านะ คิดว่าคือมีลุ้นนะว่าจะติดหนึ่งในมาแรงหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้คือช่องของนางงามก็คือคนดูแบบ คนคนจ่อคิวดูอะ เป็นล้านนะเป็นล้านดีโชคดีที่ปล่อยเมื่อวานนี้นะครับนะสำหรับวันนี้ก็คือ ปังมากๆแล้วก็เพลงนี้คือวิวกำลังไหลเรื่อยๆเนาะสำหรับเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับ โหส่วนตัวอิมคือชอบมากๆสำหรับเพลงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็โกอินเตอร์ไปแล้วนะครับมีหลายคนพูดถึงเยอะมากๆนะครับสำหรับเมื่อวานนี้คนดังต่างๆเนี่ยก็แห่มาคอมเมนต์นะครับในคลิปวิดีโอของของเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นช่องดังต่างๆนะครับก็มาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวที่ อุ้มอิมเข้าใจว่าที่คนต่างชาติเนี่ยเขาได้มีการเอาไปพูดถึงกันเพราะว่า ด้วย คือช่องเหล่านี้เขาจะดู แต่ละประเทศที่แบบมาแรง อยู่แล้วเนาะเท่าที่อุ้มเข้าไปดูในช่องเขาอย่างล่าสุดเนี่ยเขาเอาหนังเรื่องสัปเหร่อเอาไปพูดถึงแปลว่าเห็นไหมทุกคนเห็นในช่วงของสัปเหร่อที่มันมาแรงจริงๆนะครับสำหรับกระแสสัปเหร่อเขาก็อดไม่ได้ครับเขาก็พูดถึงและเอิ้นฮักนางเอกน้อยก็กระแสแรงมากๆเหมือนกันเขาก็เลยเอาไปพูดถึงนะครับทุกคนก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยแล้วก็ตอนนี้ เพลงนี้วิววิวไปเรื่อยๆนะวิวไปได้เรื่อยๆนะครับนะวันนี้นะทุกคนคือต้องขอขอบคุณนะครับ เหล่าบรรดาบ้านฮัก บ้านโฮมฮักต่างๆนะครับที่ช่วยกันดันที่ช่วยกันโอ้โห เขาเรียกว่าอะไรที่ช่วยกันกระจายข่าวสำหรับเพลงนี้เนาะอยู่ตลอดเวลาต้องบอกว่าทุกๆชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะครับในแต่ละในแต่ละกลุ่มกันนะครับ หัวหน้ากลุ่มไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านเอ่ยอะไรเอ่ยคือแบบโพสต์ทุกชั่วโมงให้คนเข้าไปดูนะครับทุกคนก็เพลงนี้ก็ถือว่ามาแรงมากๆสำหรับเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับนะ คือแต่ละช่องเขาก็จะพูดถึงเกี่ยวกับความงามความสวยของชุดนะครับแล้วก็เสียงร้องของอุ๋งอิ๋งเนาะที่ คือคนต่างชาติเขาก็จะมองว่าโอ้โหพลังเสียงแบบ สุดจริงๆอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่า เอิ้นฮักนางเอกน้อยเนี่ยเป็นเป็นเมื่อวานนี้ติด หนึ่งในมาแรงแล้วก็วันนี้ก็ยังคงอยู่นะครับยังคงมาแรงอยู่ครับทุกคน ปังมากจริงๆนี่ Thai is so good นะฮะ ปังมากปังมากต่างชาติก็ยังให้แบบ ยังอึ้งกับกระแสของอุ๋งอิ๋งเลยนะครับต่างชาติอึ้งนะ นะครับถือว่าน้องเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์เลยจริงๆแล้วก็ช่องเหล่านี้ที่เขาได้มีการดูอุ๋งอิ๋งเนี่ยเขาก็จะไปพูดต่อเนาะ อย่างคนญี่ปุ่นเหมือนกันที่มาดูอุ๋งอิ๋งแบบสดๆนะครับ แล้วเขาก็เอาไปพูดต่อในประเทศของเขาแปลว่าน้องก็คือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ทำให้ คนที่เขาไม่เคยดูหมอลำเนี่ยอยากมาดูหมอลำนะครับอยากที่จะมาดูหมอลำ เหมือนเรานี่แหละเหมือนเราที่แบบดูซีรีส์เกาหลีในเมื่อก่อนนะครับ เราก็อยากไปเที่ยวเกาหลีใช่ไหมครับทุกคนเนาะอันเนี้ยหมอลำพอมัน fever ปุ๊บคนต่างชาติก็อยากมาเที่ยวอยากมาชมวัฒนธรรมของประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนะครับนะ วันนี้ก็ ใครที่เป็นสายนางงามเนาะวันนี้มีการประกวดนางงามด้วยแล้วก็แต่เราก็อย่าทิ้งเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะ ดูนางงามไปด้วยแล้วก็ดูเอิ้นฮักนางเอกน้อยไปด้วยนะครับทุกคนนะ นะครับเพลงน้องดีมากดีจริงๆนะครับแล้วซึ่งอุ้มอิ้มนะคิดว่าไม่ใช่แค่สองช่องนี้นะที่จะเอาไปพูดเดี๋ยวก็จะมี หลากหลายช่องนะครับที่เอาไปพูดถึงเนาะทุกคน นะเมื่อวานนี้ก็อุ๋งอิ๋งก็ได้โพสต์ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี Fan Club ที่ ช่วยดันช่วยเชียร์ช่วยแชร์น้องนะครับจนกระทั่งติดในมาแรงกันเลยทีเดียวสำหรับเมื่อวานนี้โอ้โหไม่กี่ชั่วโมงครับทุกคนทำลายสถิติ ทุบเลยอะทุบสถิติเลยเมื่อวานนี้ นะครับ กลายเป็นเพลงมาแรงหนึ่งอันดับหนึ่งของ YouTube แล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ ในหมวดหมู่เพลงนะครับ ในทุกๆหมวดหมู่เลยเมื่อวานนี้ปังมากๆนะครับนะ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสก็คือมาแต่เช้าเลยวันนี้ทำงานแต่เช้านะครับถ่ายงานนะวันนี้มีถ่ายรีวิวครับก็ฝากทุกคนติดตามผลงานอุ้มอิ่มด้วยกันแล้วกันนะครับก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับ